สวัสดีครับ FC ทุกท่าน
เกิดงานเข้านะ
ก็
FC เกิดเรื่องใหญ่กลางดึกนะ
ขอต้อนรับ
อุปกรณ์อันไหน
อ๋อไม่เป็นไรครับพ่อ
ไม่ได้ไหม
เฮ้ย
ได้ครับ
เอางี้ไหม
ได้อยู่
เดี๋ยว เราเข็นเครื่องโม้ปูนเข้าดีไหม
ไม่เป็นไร คืนนี้ปิดไปก่อน
เดี๋ยวเราเข็นเครื่องโม้ปูนเข้าไหม
นะฮะ FC ครับเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นนะทุกท่านกำลัง
เดี๋ยวผมไปเข็นก่อน
เตรียมตัวจะนอนเมื่อกี้อยู่ๆ
เดี๋ยวผมไปเข็นเครื่องโม้ปูนเข้าก่อน
เกิด ฝนฟ้านะ ตกกระทันหันขึ้นมานะทุกท่าน ทำให้ต้องเก็บนะเก็บเต็นท์ท้ายรถก่อน
เก็บเครื่องโม่
นะครับ
มันตากฝนไม่ได้หรอ
นะเดี๋ยวเราจะหลบก่อนแล้วกัน FC โอ้โห โชคดี FC ที่ว่า มันตกตอนนี้เนาะถ้าตกดึกๆเนี่ยก็จะยากหน่อยนะ
กัปตัน
ครับ
กางเต็นท์นอนเลย
ได้อยู่ครับได้อยู่ เนี่ยเก็บเครื่องโม่มาไว้ที่ร่มก่อน
ก้าวจะทำอะไรนะลูก โอ้
เดี๋ยวกันช่วยกันเคลียร์ของที่จะ
มีของอะไรที่ตากฝนไม่ได้อีกไหม
มีแนวโน้มว่าจะเปียกนะ
นี่
เฮ้ยอุปกรณ์การช่าง
วาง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 
เดี๋ยว
เอาเครื่องมา
อุปกรณ์การช่าง
เร็วหัวค่อยขายเตาอยู่เร็ว
เอารถออกกัน
ว่าฝนสาด
เอารถ
ไอ้ก้าวย้ายรถก่อนย้ายรถก่อน
เอาขยับรถไป เดี๋ยวอุปกรณ์การช่างจะเปียก เท่านี้น่าจะไม่เป็นไรเนาะ
คุณเอาไปไว้เก้าอี้คุณ
นี่น่าจะได้มั้งครับ
ไง เอายับเข้าไปอีก
เท่านี้ได้ไหมน่าจะได้อยู่
เอาไปพุ่นโลด
ได้อยู่เท่านี้ถ้าเกิดฝนสาดมาข้างในนี่แล้วมันคงจะไม่ใช่แล้วล่ะอันนั้นน่าจะเป็นเฮอริเคน
เฮอริเคน
ใช่ เฮ้ยปลั๊กไฟ ผมดูแล้วไม่มีอะไรโอ้ยอย่าแนว
หมดแล้วทีนี้ ไปดูที่นอนเจ้ากันเถอะ
เดี๋ยวผมจะไปดูที่นอนผมก่อน
ในกันซึมมันกอดผ้าห่มอยู่เมื่อกี้
ครับผม
เอาไงเอ้ย
โอ้ FC เขาวิ่งไปนู่นกันหมดแล้วไปเดี๋ยวผมวิ่งตามไปดีกว่าอุ้ย อ๋อ โหติดตะปูแล้ว FC ไป FC ครับเดี๋ยวเรา วิ่งไปฝั่งนู้นกันดีกว่า เนี่ยที่นอนของพี่น้องยูทูบเบอร์เราก็ ส่วนรถผมก็อยู่นู่นนะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าฝนจะตกหนักหรือไม่หนักยังไง
โอ้ ของมา
นะครับ
น้องเอาคุณน้องไหนหรือเปล่านี่ กันว่าไง
นอนได้ครับ นอนได้นอนได้
กัดผมอ่ะ เจ็บเลย ยุงกัด ของไอ้เก็บของ
เดี๋ยวสิ ผมก็คืนนี้จะปิดท้ายนอนนะ FC นะ
จากที่ ตัวนะ FC
ปิดท้ายนอนเอา
โอ้กัปตันรู้ครับเก็บนะฮะ
นะครับ ครับผม เก็บเรียบร้อยแล้วครับ
ไอ้คนนี้เป็นยังไง โอ้ยที่มาแรง รั่วหรือเปล่านี่
หลังคารั่วไหม
ตารั่วหรือเปล่าเนี่ย ถ้าตูดเข้ามาอีกนิดตูดเข้ามาอีกนิด
เนี่ย FC ก็ เอา เหมือนจะมีพายุเนาะ คืนนี้ก็ ฝนตกนะครับที่นี่นะ ฝนตกก็ไม่ใช่ปัญหา นะอากาศก็จะได้
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหม
ไม่ร้อนนะครับ
ใช่
ถ้าไม่ได้ก็มาทางนี้ดิ
เอาเต็นท์มังกรไปกันไว้ดีกว่า
ใช่ถูก
เนาะ ดีนะ
ไม่สู้เขา
เราไม่ค่อยใช้นะ
สู้เขานี่มันเยอะหน่อย
FC กำลังเคลียร์ข้าวของ
ล่าสุดเลยพี่
ไม่ให้เปียกน้ำนะครับ
ก็ได้แล้วมันไม่สาดเท่าไหร่ได้อยู่
ได้แล้ว
นะ
ได้อยู่
ใช่ไหม
ผมก็นอนได้อยู่ในรถก็นอนได้อยู่
มันกระเด็นละอองนิดหน่อย
FC แต่อาจจะยืดขาไม่สุดเท่าไหร่
มันพอได้นะเพราะว่าเรานอนตากหมอกก็ได้อยู่
แต่ว่านอนได้ครับนอนได้
ได้ละอองมานิดหน่อยก็คงไม่เป็นไร
สองคนสบาย นะเพราะมันเป็นรถสี่ประตูช่วงหลังมันจะสั้นนิดนึง
ก็วันนี้เรา
นะครับ
เป็นฝั่งนี้
โอ้อยู่ๆก็ตกนะ แต่ของผมมันเก็บง่ายนะ
เดี๋ยว
FC แป๊บเดียวก็เสร็จเลยนะครับ
ฝนพายุเข้าชัวร์แล้วเพราะว่า
เก็บแป๊บเดียว
มันบอกว่าจะตกตั้งแต่2 วัน
เต็นท์ท้ายรถ
เดี๋ยวดูก่อนดีกว่าถ้าเกิดมันสาดหนักๆแล้วค่อย
ที่แล้วนะ
กันไว้
เอาไหมเดี๋ยวผมเสกคาถาให้ฝนหยุดให้
เอาลองสิ
มันจะท่วมนะ
ผมเคยเสกอยู่นะ
เอาเคยไหมนะลอง
<laughs> เอาไม่เสกดีกว่าเดี๋ยวฝนตกหนัก นะ
กัปตันจะเสกให้ฝนหยุดนะพี่น้องนะ
ตอนนี้ฝนก็ตกได้สี่ท่านนะ
เฮ้ยรถพี่นายไม่ได้ปิดกระจกเหรอ
ปิดแล้วปิดแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ยแกไม่ได้ยินเดี๋ยวแกสั่งหานะ
เผื่อ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ออสได้ยิน
งานเข้า
เอากัปตันจะนอนยังไงเนี่ย
นอนได้อยู่นอนได้อยู่ นอนในรถเหมือนเดิม
มันก็ตัวเล็กนิดเดียว
นอนทับกันเหรอ
เปล่านอนข้างๆกันนั่นแหละ
ใครจะไปนอนทับกันเนาะ
ครับ
โอ้กัปตันบอกทับ โอ้อุตส่าห์เข้าข้าง
น่าจะมันหน้ามันหน้าอันนี้อยู่แล้วมันนะ
มันจะเกินแล้วนะกัปตัน
ใช่มันน่าจะใช่นะ
FC
เอาก็
ก็
ฝนตกนะเราก็
เราก็รอดูเลขทีท่านนะ
รอดูสถานการณ์ต่อไปนะคะว่าจะ
ว่าฝนจะตกหนัก
นะอัปเดตล่าสุดนะครับผม
เป็นพายุทอร์นาโดหรือพายุลุง
ก็มีพายุนะเข้าที่นี่
บ้านก็ไม่รู้นะพี่น้องนะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ทำให้ ลมพัดแรงแล้วก็ฝนตกนะลงมา
ตัวใหญ่เลยท่านอ่ะ
นี่นะตอนนี้ก็เปียกหมดแล้วนะบริเวณตรงนี้เปียกหมดแล้ว
พี่มาเสร็จแล้ว ฮะ
นะครับ นี่รถผมก็
เสร็จแล้วเปิดให้หน่อยดิ
เก็บเต็นท์อะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะ ก็เมื่อกี้วิ่งเก็บข้าวเก็บของที่จะเปียกน้ำนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องมือช่าง นะ ก็พี่นายอย่าเปิดประตูไว้นะเดี๋ยวงูมันจะเข้าไปนะ
เกิดเหตุไม่คาดคิด
งูมันหนีนะมันจะเข้าไปข้างในเด้อ ไปเดี๋ยวผมข้ามมาฝั่งนี้ก่อน
เตาตัวนี้เราก็ไม่ยกไปอยู่ที่ริมเลยเนาะสู
น้องไอ้ ขึ้นท้ายรถเลยน้องไอ้เปิดรถขึ้นเลย นะ น้องไอ้ก็เข้ารถไปแล้วนะ FC คืนนี้ก็ ปิดนะปิดท้ายรถเอา
น้อยคนโตเนี่ยนี่กันก็อ้างน้ำไม่ได้แล้ว
นะครับ เดี๋ยวผมก็จบคลิปนี้ก็จะขึ้นไปนอนแล้วนะทีเพราะว่าอาบน้ำอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะ
เพราะว่าไม่ได้
ไม่มีอะไรละ เนาะ
เขาจะหาย
โอ้น่าจะตกทั้งคืนนะคืนนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกท่าน นอนได้อยู่นะฮะ เนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะครับ FC ผมก็จะ ค้างคืนที่บ้านน้องปอนเนาะเป็นคืนที่2นะครับสำหรับ วันนี้นะฮะ หลังจากที่วันนี้เราก็ลุยงานปูกระเบื้องกันเนาะเร่งมือเต็มที่นะ2งานวันนี้ปูกระเบื้องกับติดไม้ระแนง นะ แต่ว่าเสร็จไป1ภารกิจนั่นก็คือติดไม้ระแนงส่วนปูกระเบื้องก็ยังไม่เสร็จนะจะลุยต่อในวันพรุ่งนี้เนาะ นะครับก็กำลังจัดที่นอนกันอยู่นะ เดี๋ยวก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม นะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวก็จะคอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนาะถ้ามีอะไร นะเดี๋ยวรอดูว่าคืนนี้เนี่ยพ่อกับแม่ของน้องปอนจะตื่นเต้นหรือเปล่านะ เพราะว่าปกติเนี่ยเห็นบอกว่า จะตื่นตี 1นะหรือว่าก็เที่ยงคืนทุกวันเลย เพราะว่าดีใจที่มีคนมาทำบ้านให้เนาะซึ่งเมื่อคืนผมนอนไปคืนแรกก็ได้ยินเหมือนกันนะ FC ออกมาสับอะไรไม่รู้นะผ่าฟืนบ้าง ขุดหินบ้างนะตักหินบ้างนะประมาณตี 1นะได้ยินอยู่ เดี๋ยวรอดูคืนนี้ว่าจะลุกอีกหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้เพิ่งปูกระเบื้องไปเนาะ ปูกระเบื้องไป นะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ